สวัสดีครับชาวบ้านไร่ไชยคิ้มวันนี้ตั้งใจที่จะมาจัดสวน หน้าบ้านตรงนี้นี่แต่ว่าโอ้โห ลมแบบโอ้ย ตามยังอยู่นะ นี่ดูดิ แล้วบรรยากาศแบบเนี้ยคิดดูดิฝนเข้าหนาวอ่ะไม่คิดจะมาอยู่กันเหรอ มาเลยเนี่ยยินดีต้อนรับเดี๋ยวจัดสวนรอเดี๋ยววันนี้ไม่รู้ได้ไม่ได้ออกมาจัดใหม่ได้เห็นในคลิปนี้แน่นอนว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงกับอีกอันนึงมาดู นี่ตามเข้ามาอีกอันนึงเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราจะจัดลานนี้ด้วยเอาต้นไม้ไปใส่ไอ้ตังเข้ามาก่อนเดี๋ยวฝนตก มานี้มานี้มานี้นี่เดี๋ยวจะดูจะวางต้นไม้ยังไง วางประมาณอย่างเงี้ย ตรงหลุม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 อ่ะมันจะได้มีเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกแล้วเจอกันแต่ถ้าฝนตกก็ ในคลิปนี้แหละแต่ไม่รู้วันนี้หรือพรุ่งนี้ นี่นี่นี่ดูนกนกนกบินกลับรังแล้วเราจะไม่กลับบ้านได้ไงเรากลับบ้านดีอยู่ไหมอ่ะ เห็นป่ะ เนี่ยไม่มาไม่ได้นะโคตรหนาวอ่ะ
ข้างบนหนาวไหมพี่
หนาวหนาว ฝนมันหยุดแล้วสุชัยเราทำอะไรดี ตรงนี้เรารู้เรื่องแล้ว
ครับ
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทำตรงป้าย
ใช่จัดสวนตรงป้าย
บ้านไร่ไชยคิ้มเนาะ
ครับตัดตกแต่งนิดๆหน่อยๆอ่าครับ
เออก็ไม่ตกแต่งอ่ะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย ได้เลยค่ะข้างในเลยค่ะ
พอดีมี
อันนี้มีผู้มาเยือน
มีผู้มาเยือนนั่นหลาน <laughs>
ก็อันนี้ก็ทำไว้เผื่อใครจะมากางเต็นท์ได้นะครับ
จุดชมวิว
ชมวิวชมวิวเออใช้คำว่าจุดชมวิวดีกว่า
อ่า
view point
เพราะว่าเรามองไปทางโน้นมันจะเป็นทุ่งนา
อืม
มันจะสวย
สักสามเดือนเนาะ
ครับประมาณสามเดือนน่าน่าน่าจะได้ลมหนาวมาเพราะว่าตรงนี้มันมันโล่ง
อีกสามเดือนก็นี่เดือนอะไรเนี่ย สิงหากันยาประมาณตุลาตุลาตัวนี้จะสวยมาก
ไอ้พวกนี้ก็อ่าก็ตัด
นี่นี่นี่หลานฉันนี่นี่นี่ก็ห้อยขาได้เห็นไหม
อ่าตัดตอมตกแต่งนิดๆหน่อยๆให้มันโล่งให้มันมองไปให้มันเห็นทุ่งข้าวทุ่งนา
อืม แต่ภูเขาสวยจริงอ่ะ
สวยสวยพี่ถ้ามันไม่ติดไอ้ตรงร่มไม้นี่ก็ เห็นเนี่ยเต็มเต็มอ่ะภูเขาอ่ะ
ไปเราไปดูตรงป้ายไหมเผื่อลงมือเลยนี่มัน
ใช่พี่
สี่โมงเอ้ยสามโมง
ไป สี่โมง
สามโมงสี่โมงแล้ว
ครับ
จะได้เสร็จ
ดู
อ่ะแล้วหมูกรอบเมื่อกี้ใครทอดอ่ะ ใครอ่ะใครเป็นคนทอด โอ้โหกินได้ไหมวะ
เชฟเชฟ
เย็นนี้กูจะกินได้ไหมเนี่ย
เชฟพี่เชฟ
เชฟอะไรอ่ะ
เชฟกระทะหลุดไงพี่
เชฟกระทะหลุด <laughs>
<laughs>
เถ้าใครใครดูคลิปที่บ้านไร่ไชยคิ้ม อี พี หนึ่งเนาะจะเห็นนะครับนี่อันนี้อันนี้ทำใหม่
อันใหม่
ทำใหม่จัดเสร็จแล้วยี่สิบแปดเดือนห้านะ ที่เสร็จไปนี่ใช้ของเก่าแต่ทำหมดเลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อซื้อเครื่องปั่นมาใหม่ก็เลยทำบ้านให้มันใหม่ใช่ไหม
เพราะว่ามัน ใช่พี่
นี่ดู
เพราะว่าเครื่องเก่ามันมันเล็ก
อันนี้เครื่องเก่ามันเล็กแล้วก็มันรองรับ
เพราะว่ามันกระทัดรัด
ห้องแอร์ได้ไม่กี่ห้องก็เลยซื้อนี้ซะเลยไม่ต้องไปรู้ราคามันหรอกครับ
<laughs> เพราะราคาเท่าไหร่
เปเปมอเตอร์ไซค์ให้ผู้ชายได้คันครึ่งอะ ราคา
ปุ๊บไฟฟ้ามาเลย
ซื้อปุ๊บไฟฟ้าก็มาปั๊บโอ้กูเสียใจ
งั้น ก็จะรื้อพวกไอ้ต้อยติ่งอ่า
เอาไฟเฟยออกหมดเนาะต้อยติ่งเอาออกเนาะ
ครับแล้วก็
ทำเลยดีกว่าไหมหรือว่าขุดโละตัดก่อนดีกว่าตัดก่อนจะทำง่ายกว่า ต่างไปเอาไม้อะไรมากั้นมาทำไว้ดิอ่านี้เราก็รู้เราก็รู้งานเราละ กับสุชัยแล้วว่าเราจะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลงมือทำเลยเนี่ยดินก็พร้อมแล้ว
ครับ ครับ
เดี๋ยวทุกอย่างออกหมดเลยแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเรามาดูดีกว่าว่ามันจะสวยน่ารักแล้วก็ไม่รกขนาดไหนเดี๋ยวให้พี่ตั๋งเขาอินเสิร์ตไป ว่าแบบนั้นแบบนี้ไฟเฟยเดี๋ยวย้ายหมดเลย นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันครับสวยแน่นอน
My bags are all packed up. I got my ticket in my hand. I say my last goodbyes. I'm headed off to another land. Oh no. I swear the hardest part whenever we depart is that last kiss. It's not the only thing, right now it's the only thing that I will miss. Oh yes, if there was a way, oh well girl, you know I'd stay. And if there was a way, oh just another day, but I'm going away. Oh, and soon I'm gonna say that I'm, I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home.
Coming home. It's been
พอแล้วเนาะ
พอแล้วพี่
พี่ว่ามันดูสะอาดสะอ้านแล้วอะเนาะ จะเอาไหมชวนชมเอาอีกไหม แล้วข้างในใส่อะไรข้างในยางไว้โล่งๆกันดีกว่า
ข้างในเดี๋ยวจะเอา
ข้างในเดี๋ยวหนูเอาดาวเรืองมาโรย
อืม
ทานตะวันมาใส่
พวกนั้นตายง่ายใช่ไหม
ใช่ มัน
เออ
ไม้ลมลุก มันเป็นไม้
เออให้เขาให้เขาโล่งๆสะอาดสะอาดอย่างนี้ไปมั่ง
ลุกตอนไหนนี่ตีห้า
ลุกหู ลุกหกโมงไหมไฟดับอะ ไฟดับก็ลุกแล้วอะ อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะเอาอันนี้ลงโห นี่โคตรยังเหนื่อยเลยดูมือดิเละเทะหมดเลย นี่เดี๋ยวเรา เอาคุณนายตื่นสายไปปักนะครับนี่นี่เขาแก่พอเขาแก่พอที่จะลงได้หมดแล้วเห็นไหมครับ กระจายไหมไม่รู้ว่ามันเราไม่รู้สีสิตัง เออเพราะดอกไม่เห็นไง ไหนอ่ะ อ๋อเอาอันนั้นมันเพาะได้นะลูก นี่ครับนี่เดี๋ยวเราก็ดูก่อนว่าไหนปลายอันไหนต้นมันเนาะ เดี๋ยวเราก็ปักปักให้ทั่วเลย เขาไม่ตายเนี่ยเนี่ยลงเฉยๆก็ได้ มีอันหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไปขอเข้ามาจากข้างถนนแหละอย่างละสองต้นสามต้นเดี๋ยวเขาก็เป็น อย่าเรียกขโมยดีกว่าเพราะว่ามันเยอะไง ก็ไปแบ่งๆกันนั่นแหละคนไทยเราก็ คุณนายตื่นสายเนอะล่าสุดก็เพิ่งให้เพื่อนไปตะกร้าไอ้ตะกร้าหนึ่งเลยอะ เพลงเขาเพาะเพาะไว้ก็ใครมาก็มาเอาไปได้มันสวยนะเวลามัน โดนแดดหรือมันอะไรสายๆหน่อยดอกมันสีสวยดีเดี๋ยวใกล้หน้าหนาวทุกคนต้องมาแล้วใครอยากใครแนะนำคนที่อยากปลูกอะไรที่เป็นไม้เลื้อยนะแต่เป็นเลื้อยกับพื้นนะไม่ได้เลื้อยขึ้นต้นไม้นะแล้วก็สวยด้วย เนี่ยอันนี้สวยด้วยอ่ะนี่ไงเดี๋ยวน้องเขาเอาไปปักเนี่ยเอาไปเอาไปแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวทัดมันก็ไปปัก พี่ว่าเนี่ยได้ละเนี่ยเสียดายหมดเนี่ยได้หมดเลยเนี่ย เราก็เร่งรัดเลยนี่รากเขาอยู่นี่ เนี่ยเวลาเราเวลาเราจะปลูกนะเราก็ให้เขานอนมาอย่างนี้ นี่นี่แล้วเราก็เนี่ยขุดหน่อย ขุดนิดๆหน่อยๆเนี่ยนี่ขุดขุดเอานี่วาง เนี่ยแล้วให้เขาเอาเลื้อยออกมา นี่เราปิดเขาไว้อย่างนี้ ไม่ต้องไปกดอะไรเขาเยอะมากเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ฟื้น เนี่ยเขามาทั้งรากเราก็มาเลย สามวันนะเพลงเนาะ ใช่ไหม สามวันมันก็ติดแล้วนะ เลื่อยเลย เลื่อยปลายเลย เลื่อยปลายเดี๋ยวเลื่อยปลายมันออกกิ่งเดียวอะกิ่งอันเล็กอะเอาเนี้ยเดียวเลยสุชัยเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งเดียวเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย เนาะ พอมันเอาออกเห็นไหมมันจะดูโล่งขึ้นเนี่ยเห็นไหมสว่างวาบมาเลยหน้าเนื้อไม่มืดอันนี้อันหนึ่งปลายมันเอาตัดปลายทิ้งหมดเลย ปลายไม่เอาเลยโอ้ยสูงไปไม่เอานี่นี่นี่อันนี้ออก เออ แค่นั้นแหละให้เขาปล่อยขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเออเราเราไม่ตัดเขาถึง
ก็เอาสีอะไรนะ
เสียดายนั่น
สีแดงไม่ได้มา
ถูกอ่ะโล่งเลยนั่นสวยเลยเออนี่ไปอีกอันก็ได้อ่ะ เยี่ยมเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้จะไปทำอะไรต่อเนี่ย โอ้โหนี่เขาปลูกคุณนายตื่นสายถี่เลยนะ
ปลูกข้าวไว้เลยพี่
เออทำนามาก่อนไอ้ระฆังก็เพิ่งมานี่ระฆังต้องโรยๆละเพลง
เนี่ยปลูกเหมือนปลูกข้าวเลย
ตอนนี้นะครับก็มาแล้วเสร็จแล้วชั้นบนเดี๋ยวเราเอาดอกทานตะวันโรยกับกับอะไรนะดอกทานตะวันกับดาวเรืองโรยนะครับอนาคตเดี๋ยวเราจะเอาดอกทานตะวันมาปลูกตรงนี้นะเดี๋ยวเขารับแดดตอนเย็นๆจะสวยเลยเรียบร้อยละอีกประมาณสักอาทิตย์นึงครับเรามาดูกันว่าตรงนี้มันจะฟูขนาดไหนก็ทำให้ชบาเด่นขึ้นแล้วก็ชวนชมเด่นขึ้นชวนชมอันนี้สีสวยมากนะสีม่วงแล้วก็เราก็เอาชวนชมทั้งหลายเอาไม้มาดามให้เขา สูงแข่งกันสามต้นนี้แต่ว่าหูกระต่ายก็ยังอยู่ นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชอบต้นนี้มากเลย คุณผู้ชมนี่นี่ต้นนี้ชอบต้นนี้ต้นนี้ฟอร์มสวยมาก อันนี้ก็ยังแย่งๆกันขึ้นหน่อย แต่เดี๋ยวเขาจะออกไปหมดละเพราะเราดามเขาไม่หมดละเดี๋ยวเขาขึ้นไปข้างบนละ อ่อนแอนะเธออ่อนแอเดี๋ยวแพ้ตัวเองนะจ๊ะเข้าไปข้างในดีกว่าครับว่าวันนี้กับข้าวเรามีอะไรบ้าง นะครับแต่ขอไปเก็บอันนี้เก็บอันนี้ในรถก่อน โอ้ยหอมจังเลย ในบ้านทำอะไรอ่ะ สวยจริงๆสวยมาก มีเรียนกระบี่กระบองด้วยตอนเย็น เป็นไงมีเรียนกระบี่กระบอง หลังจากที่เราอาบน้ำกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ลงมากินข้าวกันอันนี้เป็นรางวัลของคนที่ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับก็จะวันนี้มีน้ำพริก เราเรียกน้ำพริกขี้กานะครับอร่อยที่สุดเนี่ยบ้านไร่ไชยคิ้มดีอร่อยที่สุดนี่ไก่ตะเกียบ ไก่ตะเกียบนี่ที่ไหนก็มีแต่ที่นี่ดีกว่า <laughs> นี่กะเพราหมูสามชั้น ไข่เจียว ไก่สมุนไพรน้ำซีฟู้ดเหรอกินกันนี้นี่ลองดูเอาไก่กินกันนี้ เด็ดอันนี้มีไข่เค็มด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะลุยกินข้าวกันนะครับจบละสำหรับคลิปนี้ปลูกต้นไม้ดูระเบียงกินข้าวกันเห็นกับข้าวก็เนี่ยบ้านๆนะครับบ้านไร่ไชยคิ้มเป็นอย่างนี้ใครก็ ที่ได้ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ติดตามกันไว้ครับได้เจออะไรแบบนี้ตลอด ขออนุญาตกินก่อนครับ บายครับ อืมไก่โคตรกรอบเลยอ่ะ